สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง SuperxClub นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ช่อง SuperxClub ด้วยละกันนะครับวิดีโอต่างๆก็ลงไว้เยอะแยะมากมายเลยนะเพื่อนนะไปรับชมแล้วก็ติดตามได้ที่ช่อง SuperxClub ด้วยละกันครับวันนี้ผมก็ยังอยู่กับเว็บไซต์ SuperxClub เหมือนเดิมครับวันนี้จะพาไปเล่นสล็อตค่ายไหนเกมไหนเดี๋ยวไปรับชมแล้วก็ติดตามกันได้เลยครับกดไปที่เมนูสล็อตได้เลยครับ วันนี้ผมจะพาไปในค่ายของ Habanero นั้นเพื่อนนะ วันนี้มีทุนมาที่ 36,000 กับอีก 48 บาทครับโยกเครดิตเข้าไปได้เลยครับ รายการก็ทำสำเร็จเรียบร้อยครับวันนี้จะพามาเล่นเกมนี้นะเพื่อนนะ ไหนว่าเมื่อกี้นะGalactic Cash ครับไปเข้าเกมกันได้เลยครับ เกมน่าจะเป็นเหมือนอวกาศเลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมาดูรายจ่ายสักหน่อยครับเป็นผู้หญิงถือปืนนี่ครับ จ่ายแพงหรือเปล่าน่าจะจ่ายแพงนะ Subtitle for all Poly Symbol Except Skated น่าจะเป็นเหมือน skater อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจครับตัว มนุษย์ต่างดาวนี่ก็จ่ายแพงสุดครับแล้วก็มีด็อกเตอร์ตาเดียวครับมีสัตว์ประหลาดเยอะแยะมากมายนะเพื่อนนะรายจ่ายนะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ bet ที่ โอ้โหเริ่ม bet 100เลยเหรอวะ อ๋อคอยปรับได้ครับตรงนี้ครับ อ่ะ bet 50แล้วกันมีทุนอยู่ที่ 36,000 กว่าบาทนะเพื่อนนะเล่น bet 50ไปก่อนครับไป โอ้ยเบิ้ลได้ด้วยครับเบิ้ลได้ด้วยโอ้โห85 บาทดอกนี้ เบิ้ลได้ก็ต้องเจอผมยาวๆไปเลยครับแบบนี้45 บาทครับโอ้โห20 บาทครับสับประหลาด ผู้หญิงนะ เข้าไปได้20 บาท ได้มา10 บาทครับโอ้โห ยานอวกาศได้ไป20 บาทเองเหรอ อุ๊ยดอกนี้เท่าไหร่100 บาทครับ ไป โอ้ได้ปืนครับเมื่อกี้ แล้วก็มีมนุษย์ต่างดาวถือปืนไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดีวะหน้าตาแม่งก็เหมือนกันนะ อะไรวะเนี่ยตัวเอเลี่ยนนะ เอา50 บาทครับเป็นจอยควบคุมนะ ได้ไปอีก5 บาทโอ้โห กดไป50มันได้ทีละ5 บาท ใช่เหรอวะ รัวๆหน่อยดิรัวมา อุ้ยดอกนี้ big win ครับสวยงามครับ ไหลไปลูกไหลไป700ไปแล้วครับโอ้โหท่านด็อกเตอร์เข้าเต็มนะเพื่อน ผมกดข้ามเลยแล้วกัน กดไม่ได้อีกว่า 1,415 บาทครับโอ้โหท่านด็อกเตอร์ สวยงามจริงๆว่ะโอ้โห 36,000 แล้วครับ โอ้ลด bet หน่อยแล้วกันลด bet นะครับ ตรงนี้ลดได้ไหม ได้สัก อ่ะ12 บาทเดี๋ยวค่อย12 บาทแล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่มมาครับ ผมค้างเลยแล้วกันกด Space Bar ค้างไปเลยแล้วกันโอ้62 บาทครับท่านด็อกเตอร์ครับ เอเลี่ยนตัวจ่ายแพงที่สุดนะตัวเนี้ย6 บาทครับ45 บาทครับผู้หญิงแล้วก็มีด็อกเตอร์ครับ อ่ะเพิ่ม bet สักหน่อย เป็น25 บาทครับเดี๋ยวค่อยไป bet 100กัน โอ้ big win เมื่อกี้สวยมากเลยนะ big win เมื่อกี้12 บาทครับดอกนี้ ไปเพิ่มไปเป็น bet 50แล้วกันครับ60 บาทครับยานอวกาศครับ โอ้ยท่าน เอเลี่ยนครับ250 บาท สวยๆเลยนะ แล้วก็ดาบเอ้ยไม่ใช่ดาบปืนดิปืน50 บาทครับ แล้วก็ท่านเอเลี่ยนนะเป็นตัว Y ด้วยนะท่านเอเลี่ยนเนี่ย5 บาทครับเก็บไปครับ เอ้ยเงียบเลยว่ะ15 บาทครับปืนครับ ปืนเอเลี่ยน ผู้หญิง20 บาทครับ ดอกนี้20 บาทครับมีแผงควบคุมนะ110 บาทครับเอเลี่ยนตัวสีม่วงๆครับ อ่ะเดี๋ยวจัด bet 100กันไปเลยนะเพื่อนนะ ไปยาวๆแล้วกันผมขอ bet 100ดูสักหน่อยสิ มันจะมี big win หรือเปล่าโอ้โหดอกนี้เท่าไหร่ครับ big win ไปแล้วครับ 1,180 บาทครับสวยงามครับ มีเอเลี่ยนนะแล้วก็มีผู้หญิงครับโอ้โหสวยงามจริงๆ มาอีกครับ250 บาทเอเลี่ยนตัวแพงครับ แล้วก็ปืนครับ20 บาทโอ้ยดอกนี้260ครับ มาเรื่อยๆเลยนะ เอเลี่ยนมาอีกแล้วครับ170 บาท โอ้ยดาบแบบนี้60 บาทครับไม่ใช่ดาบปืนนะ มาดิ เอเลี่ยน120ปืน30 บาทครับ โอ้ย270ครับมีผู้หญิงด้วยเพื่อน แล้วก็มีเอเลี่ยนตัวแพงครับ เข้ามาเต็มแผงเหมือนเมื่อกี้หน่อยนะโอ้โหสวยงามมากเลยอ่ะ โอ้โหเงียบกริบเลยว่ะ ได้ไป50 บาทครับ90 บาทครับมีหุ่นยนต์นะหุ่นยนต์แล้วก็มีผู้หญิงครับ ปืนครับได้ไป30ครับแล้วก็มีแผงควบคุมได้ไป110 บาท โอ้ไม่มีมาเลย free spin ก็ไม่เข้าอ่ะ70 บาทครับหุ่นยนต์กับผู้หญิงครับ แผงควบคุม30 บาท โอ้ไม่มาเลยว่ะเฮ้ย ดอกนี้เท่าไหร่270 บาทครับโอ้โห ถือว่าไม่เข้านะเพื่อนนะ Galactic Cash Attack มันมายากว่ะถือว่ามายากไปหน่อยนะ ก็ขาดทุนประมาณสักตีรวมๆก็สัก 3,000 แล้วกัน เดี๋ยวไปดูเว็บไซต์SuperxClub กันหน่อยแล้วกันครับไป พอแล้วกันนะค่อยเล่นเกมต่อไปแล้วกัน ก็ครบจบในเว็บเดียวครับก็มีทั้งกีฬา e-sport คาสิโนสล็อต หวยโป๊กเกอร์ยิงปลาครับไปดูกีฬากันหน่อยแล้วกัน ก็มีทั้งหลายค่ายครับ3ค่ายครับ CMD 368 s b o b e t แล้วก็ Winning FT ครับ ในส่วนของคาสิโนก็มีค่ายเกือบ10ค่ายเลยนะ Orbit Gameplay Deluxe Go Izuki SA Gaming Asia Gaming ครับ BBIN ครับ Evolution Gaming ครับ Vivo Gaming ครับ Dream Gaming แล้วก็ N2 Light ส่วนของสล็อตนะเพื่อนๆนะมีทั้ง Habanero Gameplay ครับ S Gaming Soft ครับแล้วก็ Micro Gaming Plane Go ครับ Playtrade Evo Play ครับแล้วก็ Dream Trade ค่ายสุดท้ายก็เป็น CQ9 ครับ หวยครับวันนี้หวยออกนะวันที่16นะก็มีคลิกลอตโต้88ครับแล้วก็เกมเพลย์นะเพื่อนนะโป๊กเกอร์ก็มีทั้งค่าย IDN Poker ครับยิงปลาก็ มี GG Gaming ครับโปรโมชั่นเดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยครับโอ้โห ยาวมากเลยนะเว็บไซต์นี้นะ SuperxClub นี่ถือว่าโปรโมชั่นนี้จัดเต็มเลยครับ ฝากเงิน 5 ครั้งรับเงินคืน 300 บาทครับ มีโปรโมชั่นวันเกิดครับ แทงหวยไม่ถูกคืนสูงสุด 1,000 บาทครับ แล้วก็ฝากครั้งแรก 150% นะ เติมเงินทุกยอดฝากได้ 20% ครับ แล้วก็คืนเงินกีฬา 1% ครับ แนะนำเพื่อนได้ 100 บาท คืนเงิน e-sport 1% ครับ คืนเงินคาสิโน 1.2% ครับ แล้วก็คืนเงินสล็อต 1.6% ครับ เล่นไม่จำกัดครับ เล่นได้ทุกวัน แจกได้ทุกวันนั้นเพื่อนนะ ก็ไปเลือกเล่นกันได้ครับ ลิงก์ก็อยู่ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าใต้คอมเมนต์นะ สามารถไปกด เลือกเล่นดูได้ครับ หรือว่าแชทถามพนักงานได้ครับว่าเป็นอย่างไรมีโปรโมชั่นอะไรยังไงแจกบ้างก็ไปสอบถามกันเอาเองแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ